วัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พอๆกันทั้งช่องเดชญ่าชาแนลพี่น้อง <laughs> โดนแล้วพี่น้องบ่ได้ถ่าย <laughs> บางมือก็ได้ถ่ายมือก็ได้มื้อนี้ลูกสาวกับลูกชายคิดอยากถ่ายว่าซั่นเอ้าถ่ายก็ถ่ายมาเด้อพี่น้องเด้อนี่กินพันปลาพี่น้องบ่มีหยังดอก
มีหมูด้วย
นี่ เออ มีหมูด้วยใช่ไหมลูก เออแล้วข้าวอ่ะลูก
หมูไม่กินหลังกล้อง
<laughs> เอามากินเลย นี่อ่ะ
มันจะกินไหวไหม
นี่ผัดปลาผัดปลา
กินไม่ไหวหรอก
นี่ เอาเลยมีผักด้วยเอาผักไปกินด้วยลูก มาเด้อพี่น้องเด้อผมอยู่ไกลอยู่ไกล อ่ะโอ้ย เอาข้าวเหนียวมาพี่น้อง
อุ้ย เดี๋ยว
นี่ไงมีเนื้อทอดด้วยลูกนี่ เนื้อด้วยว้าย เนื้อทอดด้วย เอาข้าวด้วยไหมลูก แม่วะ ข้าวกินทีหลังใช่ไหม
อือฮึ
โอเค
เอาพ่อเอามาใส่เอามาใส่เอามาใส่เลยก็ได้
ไม่
ขอข้าวหน่อยผมจะจกมาใส่
โอเค อ้าว
รอหน่อยอร่อยไหม
แซ่บๆน้ำกัน
รอกันด้วย
<laughs> บอกว่ารอหน่อยรอหน่อยอร่อยแน่นี่ ไม่อยากกินปลาเนื้อปลาได้นะลูก นี่ นี่ใส่นี่พี่น้อง พันปลาเมียงปลาพี่น้อง <laughs> เอ้าอะไรมาให้เนี่ย
แม่ฝากดูสิ
น้ำจิ้มรสเด็ด แซ่บๆน้ำกันพี่น้อง
แซ่บค่ะน้องๆ มาค่ะมากินเลยนะคะ อร่อยอร่อยเลย ใครอยากมากินไปซื้อตรงนั้นเลยนะคะตอนกลับมา
ชวนป้าชวนลุงกินเยอะๆ ไม่เรียกลุงด้วยเหรอ
เรียกลุงเรียกเพื่อน
เผื่อมีคนดูลูกเรียกป้าลุงเรียกเพื่อน
เพื่อนผมดูนะเพื่อนผมดู เพื่อนผมดูนะมันเอาไปนะมันเอาไปพูดกันอยู่
เอาไปลงคลิป เอาไปลงคลิปตัวเอง
เราจะไปคิดอะไรเยอะไงลูกก็ทำ
เพื่อนผมมันเอาไปพูด
เล่นๆสนุกสนาน
เราก็แค่มาถ่ายคลิป
อืม อืม อร่อย
ไม่ชอบ
อืม
กินไหมคะพี่น้องๆกินไหมคะ
อืม อืม
อร่อยอร่อยเนี่ยอร่อยนะคะพี่น้อง
อืม
อร่อยเลย อร่อยมากเลยนะคะ
อืม แซ่บ
แซ่บ
อืม
แซ่บค่ะ
แซ่บนัวแซ่บนัว
แซ่บหนูเนี่ย
อืม
บอกแซ่บหนูแซ่บหนู ไม่บอกแซ่บ
แซ่บหลายแซ่บหลาย กินเลยงำโอ้ยไม่ยากกินพันปลาด้วย แซ่บแซ่บอีหลี พูดดิ
แล้ว
แซ่บอีหลี แซ่บแห้งแซ่บแห้ง แซ่บคัก
อร่อยค่ะ อร่อยในพวกน้อง พี่ไม่เคยกินสักนิดอ่ะ น้องไม่เคยกิน น้องก็ยังมาดูพี่อ่ะ เพราะน้องไม่เคยกิน เด็กเอามือออกดิ แซ่บ
แซ่บไหม
แซ่บๆค่ะพี่น้อง อยากกินมากินเลยนะจ๊ะ ใครอยากไปซื้อไปซื้อเลย ร้านนี้ดีมาก แต่แม่งดุชิบหายอ่ะ
อ้าวบอกว่าดีมากไม่บอกว่าดุดุชิบหายอะไร
เดี๋ยวก็ป้าคนนั้นแน่ดุหนูอะ
บอกว่าป้าคนขายเหรอ
ดุหนูไปเมื่อกี้
เดี๋ยวพ่อเอา กลาง
มื้อเย็นร้อนร้อน ร้อนร้อนเลยจ้า
นี่ไงนี่ไงกินร้อนๆเลยจ้า
ร้อนร้อนเย็นเย็น
ร้อนๆเลยจ้า
กระดูกเต็มเต็ม
เก็บไว้ บอกกันดิบอกพี่น้องเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะ
กำลังใจกินด้วยนะ เป็นกำลังใจให้หนูกินที่
พูดไปเรื่อย
เห็นไหมคะ ตรงไหน เราไม่กินไม่ต้องกินค่ะ จะบอกเลยไม่ให้กินหรอก เสียงไอ้พุทธจ้าเสียงน้องหนูนะ เสียงน้องหนู น้องหนูอยู่นู่นอยู่ตั้งไกลหนู
น้องที่ดื้อนะ
ใช่น้องพุทธจ้ะ ไม่ใช่น้องไอกุลนะน้องพุทธจ้ะเขาเปลี่ยนชื่อว่าน้องพุทธจ้ะ ขยับมากินมากินเลยนะจ๊ะ
ดูกล้ามด้วยนะลูก ดูกล้ามมันนะ ดูกล้ามด้วย แจม เวลาเรากินเราจะกินกล้ามมันนะ
บอกค่ะ
ตัวกรอบเลยผักเนี่ยกรอบอ่ะ
แล้วก็กรอบ โคกินเหรอ
แบ่งกันนิดหน่อย
หนูหยิบมาพี่ไม่ได้หยิบเลยพี่ไม่เห็น
เออกินด้วยกันกันทะเลาะกันเลย กินไปทะเลาะกันไปอ่ะ
หนูหยิบก่อนสิเพราะหนูหาเจอก่อน หนูเจอเลยทุกอย่างพี่ก็มาหยิบของหนูเนาะ ที
กินไปทะเลาะกันไป
เนาะ มันไม่ถูกกันหนูแล้วจ้ะ
อืม
พี่น้องมันไม่ถูกกัน
อืมพี่น้องไม่ถูกกัน
มันจะตีกันอ่ะ
อืม
มันแบบตีกันทุกทีอ่ะ ไม่มีใครที่จะร้องไห้เลย
อืม แล้วทำไมต้องตีกัน
ไม่รู้อะค่ะ
ไม่รู้
มันปกตินั่นแหละ มันตีกัน
เหรอ
มันไม่ถูกกัน
เหรอ ไม่ถูกกัน
อืม
มันก็เลยตีกัน
อืม
ก็อย่าตีกันที่พี่น้องรักกันดิ เวลาไปโรงเรียนแล้วใครดูกันนะไม่มีใครดูเลย
อยู่คนละช่วงเลย
อร่อย
ไง แซ่บไหม แซ่บป่ะ อืม
อร่อยจ้า แซ่บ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 
อืม
แซ่บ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 จ้า